วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาทานอาหารเช้าที่จังหวัดเชียงใหม่
เย้ เรามาถึงร้านโกเผือกโกดำแล้ว
ชี้ชี้ชี้
ที่เห็นว่าเราเดินมานะคะ เพราะตอนแรกค่ะ หาข้อมูลพบว่าไม่มีที่จอดรถ แล้วนี่มันคืออะไร <laughs> สรุปว่ามีนะคะ ก็ขับรถไปกันได้เลยจ้า search ใน Google Map นะ โกเผือกโกดำใกล้ๆนิมมานวันนี่เอง ไปถึงก็เลือกที่นั่งแล้วก็ดูเมนู อยากกินอะไรก็สั่งได้เลยจ้า และนี่คือท่าทางและสีหน้าของคนที่อยากกินร้านโกเผือกโกดำนี้มาตั้งแต่กรุงเทพแล้วจ้า
เป็นไงคะ คิดว่าอาหารจะพอหรือเปล่าที่เธอสั่งมา
พอพอ
เธอสั่งอะไรไปบ้าง
มีชาดำเย็นปังนึ่งแล้วก็ไข่กระทะ
มีความสุขอะ
รสชาติเป็นไงบ้าง
มันไม่หวานไปจริงๆด้วย มันเป็นความครีม มันอร่อยอ่ะ เพราะว่าเราเลือกปังไอ้นึ่งด้วย
อืม
ถ้าเธอจะปังปิ้งใช่ไหม
ไม่หรอกเขาก็ปังนึ่งนี่แหละ
นี่มันคือสังขยาปะ
ใช่สังขยา สี่สีแต่รสชาติน่าจะเหมือนกัน
น่ารัก โอเคไม่ร้อนมาก ขอทำพิธีกรรมก่อนกิน เป็นพิธีกรรมที่ต้องทำก่อนกิน เธอเป็นคนกินแบบไหน กินแบบตีให้มันแตกหรือกินแบบตีไม่แตก
ก็ คนคนกินให้มันแตกก่อน
เหรอ อ่ะก็ได้
แต่เธอจะกินทั้งก้อนก็ได้
อุ้ยดูไข่ดิ
เยิ้ม
นี่ มา อุ้ยหกเฉยชนแก้ว
ลงมาปะ
อืมอืม
กระดาษอะไรนะ
อืมอืม
กระดาษทิชชู่
อืม ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวทำให้แฟนด้วย เฮ้ย มันมีเหมือนขนมปังชาโคด้วยนะ
มีด้วยเหรอ
เมื่อกี้
ไปกินปะล่ะขนมปังชาโค
ไม่เคย ไม่ค่อยกินขนมปังเท่าไหร่เลยไม่เป็นไรหรอกที่ว้าวเพราะแบบมันเป็นแบบ อะไรที่ถ่ายรูปสวย <laughs> แล้วเผื่อแฟนสนใจแต่ก็กลัวแฟนอ้วนแต่ตอนนี้อยากได้ไข่ลวกอีกฟอง
ได้
อุ้ยไข่กระทะ
ไข่กระทะ
อันนี้ของพี่ทรู มาเดี๋ยวโบถ่ายพี่ทรูให้เดี๋ยว นะ อันนี้มันมีหมูยอด้วยนะมีประกอบด้วยหมูยอ เนื้อไก่ กระดูกหมู แล้วก็เส้น
เครื่องเยอะดีมาก
หอมกระเทียมเจียวมาก มีเลือดด้วยนี่ไงมีเลือด ไม่ต้องปรุงก็ได้เธอชอบไม่ปรุงได้เลย เอาช้อนมากินได้
ก็สมใจอยากแล้วนะคะ ได้ลองร้านอาหารในตำนานที่หลายๆคนแนะนำไว้ชมกันดีกว่าค่ะว่าคราวหน้าโบบาจะพาไปไหนอีกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ